สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอของบทที่7ทับเท่าไหร่นะครับทับ5แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ บท ที่7/4นะครับเราได้พูดไปถึงฟังก์ชันคลื่นนะครับถ้าเรารู้จักฟังก์ชันตัวนี้แล้วเราสามารถหาค่าต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น amplitude นะครับ เลขคลื่นนะครับความถี่เชิงมุมนะครับเฟสเริ่มต้นหรือถ้าเราหาเลขคลื่นแล้วก็อะไรครับความถี่เชิงมุมได้เราก็จะหาอะไรได้ครับเราก็จะหาความยาวคลื่นแล้วก็คาบได้ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าผมพูดอะไรอยู่นะครับกลับไปดูในคลิปวิดีโอบทที่4บทที่7/4นะครับสำหรับบทที่7/5นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอัตราเร็วนะครับ2อย่างเลยนะครับอัตราเร็วอันแรกคืออัตราเร็วของอนุภาคตัวกลางอัตราเร็วที่2คืออัตราเร็วของคลื่นนะครับคลื่นลูกหนึ่งเนี่ยจะมีอัตราเร็วที่เกี่ยวข้องอยู่2อัตราเร็วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเมื่อเรามีคลื่นนะครับ ผมขอย้ายหน้าตัวเองนะครับไปไว้ ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เมื่อเรามีคลื่นนะครับเป็นคลื่นลูกเดียวนะครับเคลื่อนที่นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับคลื่นก็เคลื่อนที่ไปทางขวาใช่ไหมครับที่ตำแหน่ง นะครับจุดสีเขียวตรงนี้แล้วก็จุดสีเหลืองนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับจุดสีเขียวจากที่อยู่ตำแหน่งสมดุลนะครับก็เคลื่อนมากลายมาเป็น จุดที่ตำแหน่งแอมพลิจูดสูงสุดจุดสีเหลืองที่เคยเป็นจุดที่แอมพลิจูดติดลบมากที่สุดนะครับก็คือชี้ไปข้างล่างใช่ไหมครับเวลาผ่านไปกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งไหนครับตำแหน่งที่ แอมพลิจูดเป็นการกระจายในแกน y เป็น0นั่นเองนะครับเมื่อเราพิจารณานะครับที่ตำแหน่ง x ที่เท่ากันคือตำแหน่ง x ของกรณีของจุดสีเขียวแล้วก็ตำแหน่ง x ของกรณีของจุดสีเหลืองนะครับเราจะเห็นได้ว่าอะไรครับอนุภาคของตัวกลางเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงอยู่นะครับซึ่ง จุดสีเขียวคืออนุภาคกำลังเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ v ที่ตำแหน่ง x และเวลา t นะครับแล้วก็เมื่อเวลา ตำแหน่งสีเหลืองตรงนี้นะครับเขาก็เป็นไงครับกำลังเคลื่อนที่ขึ้นเหมือนกัน นะครับด้วย อะไรครับ ที่ตำแหน่ง x ใดๆแล้วก็เวลา t ใดๆนั่นเองแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าวัตถุเนี่ยมันกำลังเป็นไงครับ มันกำลังจะเคลื่อนที่ใช่ไหมครับซึ่ง อนุภาคนะครับ จะมีอัตราเร็ว เท่ากับเท่าไหร่เราก็จะหาได้จากอะไรครับ v นะครับ ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ d อะไรครับ Dy by dt นั่นเองนะครับนี่คืออะไรครับ นี่คืออัตราเร็วของอนุภาคตัวกลางนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าการกระจัดนะครับ y เนี่ยครับ มีค่าเท่ากับอะไรครับ a sin อะไรครับ kx บวกลบโอเมก้า t บวก phi ใช่ไหมครับนี่คือการกระจัด ในการเคลื่อนที่ใน1มิติเราจะ อยากจะหาอัตราเร็วแล้วก็แค่ทำการ diff y ใช่ไหมครับ diff y นี่คือ y นะครับ เทียบกับเวลาเราก็จะหาความเร็วได้ซึ่งความเร็วจะอยู่ในแนวอะไรครับ อยู่ในแนวอะไรเอ่ย ในแนวที่ตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ การเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับไม่ใช่การเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะครับเนาะอีกอันนึงนะครับกรณีนะครับถ้าคลื่นนะครับ เป็นลูกคลื่นตัวนี้ครับมันกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาใช่ไหมครับดังรูปนะครับเมื่อเวลาผ่านไปคลื่นขยับไปทางขวาแสดงว่าคลื่นกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาเราจะสามารถหา v เท่ากับ f lambda v ในที่นี้คืออัตราเร็วของอะไรครับของคลื่นซึ่งต่างจาก v หน้าที่แล้ว v หน้าที่แล้วคืออะไรครับ v หน้าที่แล้วคืออัตราเร็วของอะไรครับ ของอนุภาคในแนวไหนครับในแนวตั้ง นะสองอันนี้ต่างกันนะครับซึ่ง v เท่ากับ f lambda f ก็คือความถี่มีค่าเท่ากับ1ส่วน t นั่นเองนะครับ ซึ่ง t ก็คืออะไรครับ คาบที่หาได้จากอะไรครับ t คือ o 2 พายส่วนโอเมก้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้ว เวลาเราแทนนะครับเราก็เลยแทนเป็นอะไรครับ โอเมก้าส่วน2พาย นะครับ lambda ก็คือ2พายส่วน k หรือเลขคลื่นเพราะฉะนั้น2พายต่อ2พายจะทำให้ได้ว่า v นะครับในที่นี้คืออัตราเร็วของคลื่นในแนวนอนเนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับโอเมก้าส่วน k นั่นเองสรุปนะครับอัตราเร็วของคลื่นนะครับ มีอยู่ด้วยกัน2อัตราเร็วนะครับอัตราเร็วของคลื่นที่เคลื่อนที่นะครับจะมีอัตราเร็วอันแรกก็คืออัตราเร็วของตัวกลางในที่นี้ลองเปรียบเทียบก็ได้ครับเป็นอัตราเร็วของคนที่กำลังเคลื่อนที่ขึ้นลงอยู่นะครับที่ขณะใดขณะหนึ่งนะครับ ในแนวตั้งเราจะหาได้จาก v x t เท่ากับ dy by dt นี่คืออัตราเร็วของตัวกลาง นะครับในแนวตั้งนะครับซึ่ง y คืออะไรครับ y เรารู้แล้วนะครับเป็นฟังก์ชันคลื่นมีค่าเท่ากับ a sin อะไรครับ kx บวกลบโอเมก้า t บวก phi นั่นเอง เราก็ diff y เทียบกับเวลา t นะครับ ถ้าอยากจะทราบที่ตำแหน่งใดๆ ที่เวลา t ใดๆ ก็เอาเข้าไปแทนในสมการ เราก็จะได้อัตราเร็วของอนุภาคตัวกลางออกมานะครับส่วนอัตราเร็วอย่างที่2นะครับ อัตราเร็วอย่างที่ 2 ก็คืออัตราเร็วของคลื่นเนี่ยครับ คนเนี่ยครับส่งผ่านพลังงานแล้วคลื่นเคลื่อนที่ไปทางขวาใช่ไหมครับ ก็จะมีอัตราเร็ว v v จะเท่ากับ f lambda หรือเท่ากับโอเมก้าส่วน k นะครับ ซึ่งโอเมก้าคือความถี่เชิงมุมใช่ไหมครับ k เท่ากับเท่าไหร่นะครับ k คือ เลขคลื่นนั่นเอง เพราะฉะนั้น นี่คืออัตราเร็วแบบที่ 2 คืออัตราเร็วของคลื่นที่กำลังเคลื่อนที่ไปนะครับ ในแนวนอนนั่นเอง โอเคนะครับ สำหรับนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเราจะสามารถแยกได้นะครับว่าในคลื่นที่กำลังเคลื่อนที่ไปเนี่ยมีอัตราเร็วที่เกี่ยวข้อง 2 อัตราเร็ว นั่นก็คืออัตราเร็วของอนุภาค ตัวกลางนะครับในแนวตั้ง แล้วก็อัตราเร็วของคลื่นนะครับในแนวนอน นะครับเนาะสำหรับวิดีโอถัดไปนะครับ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมการของคลื่นบ้างนะครับ เรารู้จักฟังก์ชันคลื่นแล้ว ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับสมการของคลื่น หรือสมการคลื่นบ้างนะครับ นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ